ครับ มาหาข้าวโพดนะครับ มื้อนี้ พู้นเนี่ย หัวหน้าทู โอ้โห ครับ ก็มากับหัวหน้าทูนะครับ มื้อนี้ ซิมสดๆ จากดู คือว่าหวานบ่แหละ ข้าวโพดนัว ข้าวโพดข้น หวานบ่ หวาน ฮะ หวาน
มันนะ พอดีอะ
มันหวานครับพี่น้อง แนวใส่ก็บ่มีดอกครับมื้อนี้ มาแบบกะทันหันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเข้ามาเอา
โอ้ เอาไปตัว เอาไปจักหลายเติบตัว เพื่อนเขากับปั่นถิ่มเลยเด้นี่
นั่นบ่
<laughs> เอาทันก็ทันแหละครับ เอาบ่ทันก็เป็นปุ๋ยแหละครับพี่น้อง ครับ อู้ นี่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  ฝักบักใหญ่เลยนี่ นี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง หนามก็หลายนะครับ <laughs> นี่นี่นี่ โอ้ อย่าว่าบาปเด้อครับนี่ พี่น้องนี่ โอ้ ฝักนี่หัวหน้าทู คักเลย นั่นแล้ว สองฝักนะแม่นเลยนะ ก็มีเต็มเลยนะครับ กระจัดกระจายกันเต็มเลย
เฮ้ย ตาน้ำบ่
มันเป็นหญ้าหนาม หญ้าหนามหลาย
หญ้าหนามเขาไม่เอาบ่
มันรถเกี่ยวเข้าบ่ได้เด้ นี่เด้ฝักหนึ่งบักใหญ่หนึ่งนะ โอ้
เขาไม่เข้าบ่ ถ้ามีหนาม
เข้าบ่จะเข้า เธอมันเป็นตาหนามนำมาละ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนครับผม สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ หนุ่มอุบลลูกอีสานก็หาเก็บหมากข้าวโพดครับ กับบ่าวอาทูนะครับ ฝักหน่อยๆ มันเอาไปผัดได้ มันเกินกินแล้วเนาะ มันพอกระเทือนเนาะ
เกินกินแล้ว
พอกระเทือนครับ พูดไปเบิ่งจุ่มนะครับว่านะ ปุ่มนะ หันหันนะ ครับ ก็มาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เบิ่งอุ้มทางนี่ เอาตัวเด็ดถิ่มบางหัน ตัวถิ่มเลยติ
ไหน
ตัวเด็ดเอาทีแรกนะ บ่ลงหม่องด้วยแหละบ้านเมือง <laughs> ครับ ครับ หาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องนี้ โอ้ โอ้ เตะตอข้าวโพดเกือบล้ม ปากขาบดิน <laughs> นี่บ่นี่ โอ้ มีอยู่ตัวน่ะ บักหลายนึงนี่ พี่ ฝักบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
หุ่นเด้ สองฝักสามฝักนอนเรียงกันใส่หลาย นี่นี่นี่ ได้บ่นะ หาอยู่หากินครับมื้อนี้ โอ้ มันอ่อนว่ะ อยู่ในหญ้านี่ก็
ปักมันเลย
มันหญ้างามหลายเนาะ ฮะ หญ้างามหลายเนาะ มันหัวฟักหน่อยเนาะ
แม่นอยู่พี่
ไปเอายางไปเบิ่งทางพุ่นละโอ้ทางถ่ายพอย่างลบไปลบมาเนี่ยนะครับ พี่น้องหาอยู่หากิน บรรยากาศตอนแรงๆครับผม
หาอยู่
ของประเทศอิสราเอล
ของฟรีมีที่นี่ที่เดียว
ของฟรีก็มีอยู่อิสราเอลแล้วครับ เบิ่งเอาละครับผมไผว่าอิสราเอลมันอึดมันอยากครับพี่น้อง บ่อึดบ่อยากบ่อึดบ่อึดบ่อยากบ่ บ่อึดก็อยากคือเก่าละครับบ่แม่นว่าบ่อยาก บ่อึดก็กินคือเก่าครับผม ผู้ใดว่าบ่อึดบ่อยากนี่บ่แม่นนะครับบ่อึดก็อยากคือเก่าครับผม แนวอยู่แนวกินของฟรีบ่ได้ซื้อนี่ เอาลูกเดียวละครับ ทีมงาน หนุ่มอุบล
มันจะฝักอ่อน
เอาครับจัดอีกครับ
ฝักอ่อนนั่น
อ่อนปะ
อ่อน
มันอ่อนครับ มันกะบ่ทันแก่บ่ทันกันล่ะครับผม มีบ่แถวนี่อู้เป็นไหน
แกะ
อ่อนหรือแก่
แก่แล้วนะ
โอ้ย
ฝักเต็ม
ใส่รถเมื่อแห่งสิแก่คักแล้ว
แม่นดิพี่
<laughs> แก่เมื่อเป็น2 โล3 โลหมดแล้วครับ นี่บางทางนี่เฮาว่านี่ อาจจะมีได้นี่ เป็นได้ฟังนะแก่อยู่ปะ
สวยพอดีเลย
พวกที่รถเหยียบนี่นะนี่บักหลายเลยนี่ นี่ฟักบักใหญ่เลยนี่หัวหน้าทู่นี่ มันได้ปะมันเหี่ยวปะนี่
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวปะครับโอ้
เหี่ยวแล้วเนี่ย
เหี่ยวก็สิบ่ได้อยู่บ่หักบ่ออก
อ๋อมันเหี่ยวมันกินต้มไม่อร่อยดิ
ติ
แม่นพี่
เด้ฟักว่าท่านเหี่ยวนั่นน่ะนะ นอนเอกเล็กอยู่นะ
ต้มไม่อร่อยดิถ้าผักเหี่ยว
โอ้น่าเสียดายเนาะตีไหม แต่ฟังงามๆครับนี่มันเหี่ยวก่อนครับ ไปลองมึงดูหัวหน้าทู่ทั้งเทือมันแสบนี่
ไม่อร่อยหรอก
นี่
เคยแล้ว
เคยแล้วบ่
อืม
ปอกมึงดูเนื้อเต็มบ่
เนื้อเต็มเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ได้เนื้ออย่างนี้ก็ แซ่บหลายเลย
ใน บ่แม่นเนื้อบ่แม่นหมู
แม่นบ่
<laughs> นี่ก็เป็นการเก็บข้าวโพดไร่เมล็ดนะครับ <laughs> ข้าวโพดไร่เมล็ดครับผม
อืม
หวานบ่ คันหวานก็เอาคันบ่หวานก็บ่เอามันจืด
ผ่านครับ
ฮะ ผ่านอยู่บ่คือบ่เอาซั่นนะ เอาไปต้ม
ผ่านอยู่แต่ว่า มันเหี่ยวไม่เกิด
นี่เด้นี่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  นี่หัวยังสดอัน ยังสดสดอยู่ยังบ่ทันเหี่ยวอยู่นี่ เอา เขียวๆแนวนี่สุดยอดแล้วเนาะ นี่เด้หัวหน้าทู่นี่มากเรื่องนี่
อ่า
มักสาลี่นะครับมักข้าวโพด โอ้นี่เด้ปลาน้ำครับพี่น้องบูปลาหาเอาเลย
ฝักอ่อน
อ่อนปะ
อืมไม่เป็น
มองได้มี
ไปทาง
ครับได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวสิพ่อแล้วบ่ มือใหม่ยังมาเอาอีกเนาะ
กันมาค่อยมา
มือใหม่ยังมาเอาเตเว่นครับผม
เอาครับ
เอาฟักหนึ่งนี่
อ่อนหรือเปล่า
แก ไปนะครับพี่น้องครับไปหาจักรยานเฮาไปเบิ่งข้างๆทางนั่นดูนะ
เอาเนาะ
ฮะ ไปเบิ่งข้างๆทางครับพี่น้อง น่าจะมีพ่อใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับอู้มีแต่ฟักใหญ่ๆตัวนี้หัวหน้าทู่นี่ พูดนะ เอากล้องมานี่ยังเอาจักรยานมาใส่เอาก็ได้ เป็นไง
โอ้พอดีเลย
โอ้พอดีผ่านครับพี่น้อง ผ่านเลยครับผม
ว้ายพอดีต้ม
ฝากฟักใหญ่ๆรถเพิ่นเหยียบทีมกันหลายเนาะน่าเสียดายเนาะ
นั่นเนาะ
ครับ
ฝั่งไม่เต็ม
บีบเบิ่งก่อนเดี๋ยว
ฝั่งไม่เต็มเนาะ
เอาแต่ฟักเต็มๆ
เต็มเต็ม ออกหมดแล้วตัวเนี่ย
ฮะ
อ๋อตัวเนี่ย
โอ้นี่ครับทั้งหลังนี่ครับฟักหนึ่งบักใหญ่เลยนี่ โอ้นี่ครับพี่น้อง ฟักบักใหญ่เลยหัวหน้าทูนี่ เอา
ไหนใหญ่นะ
นี่ละใหญ่สุดแล้วนี่
<laughs>
<laughs> ก็ควรหนาหนาวกันแน่นี่ละฟักบักใหญ่ ถ้าหนาฮ้อนนี่จะว่าบาปแล้วครับพี่น้อง เอเล่เลยครับหนาฮ้อน ได้ปะ
มันจะเป็นฝัก
โอ้เต็มเต็ม
เต็มแม็ก
เต็มแม็กเต็มหน่วยเลยครับนี่ก็คือข้าวโพด ไร้เมล็ดครับผม <laughs> ข้าวโพดไร้เมล็ดมันจะกินยังแบบเดียว
แม่นเหอะ
กำลังถึงฤดูการเก็บข้าวโพดนั่น ข้าวโพดนาหนาวข้าวโพดหวานแล้วครับพี่น้องเอ้ย เด้นี่เด้นี่ฟักของใหญ่พอได้อยู่เด้อนะ
ว้ายดูอ่ะ
โอ้
ไม่งามแล้วเนี่ย
หน่อยๆกับตะเปาะดีนะครับ
แม่นครับ
นั่นแล้ว ไหนคือกัน
นี่
ฮะ มันมีไหนเด้
มีอยู่นะดู นะ
มันเป็นตอกปอกบ่
นั่น
โอ้พอดีค่ำนะครับ <laughs> นี่แหละครับของถิ่มของเหลือเพิ่นครับผมเอาก็เอาไป
พอดีเลย
กินได้นะครับ ถ้าบ่ตีบ่ฮีว่าของถิ่มเพิ่นเฮาก็ได้เบิดแล้วเนาะนะทู
แม่นครับ
บรรยากาศตอนค่ำค่ำๆแรงๆครับ
เก็บของฟรี
เก็บของฟรีหลังเลิกงานครับผม <laughs> นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับผมหาอยู่หากินยามมื้อแลงได้แล้วก็เอาไปใส่รถจักรยานแล้วครับพี่น้อง บ่มีถุงครับมื้อนี้
วันนี้ไม่มีถุงมาแบบเร่งด่วน
ไม่ได้พกถุงว่ะโอ้บ่ไหวได้อนี่บ่ไหวได้อเจ้าบ่ได้พกถุงนี่
แม่นครับ <laughs> ไป
ครับไปครับก็ในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม ที่ติดตามรับชม ไปเอาวันนี้ครับค่ำแล้วครับพี่น้อง